ต้อยแดงต้อย
อาต่ออาต่อ
อ่าต่อนะดำต่อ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 
อาต่ออาต่อ
ดำต่อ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 
แย่งไปเลย
ดำต่อแปดดำต่อแปด
เจ็ดต่อเจ็ดต่อดำต่อเจ็ด
ราคาโยที่ตัวดำนะราคาโยที่ดำโนดงามซ้อนนารายปลายพยักมังกรดำนับโยซ้ายมือ
ดำในโนนมังกรดำ
ดำโยซ้ายนะแดงอยู่กว่านะแดงออกเลยจอกันจอกันอารอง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 
อาลองอาลอง อาลอง
อารองไอ้ดำอัดไอ้ดำจกไปดำจกไปดำโก้ไม่แดงยกไอ้แดงยกแดงอัดมา
หกลองแล้วหกลอง
หกรองนะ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  ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ บวชตรงนะจองกันจองกันจองกันดำต่อเจ็ดนะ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 หกต่อหกต่อดำต่อหกแล้ว
ซ้ายมือตัวดำนะ
ดำอยู่ซ้ายนะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะ ตัวแดงตัวรองนี่ดุกดางซิ่งพยักนะดุกดางซิ่งพยักนะ ก้องโกพิมพ์ปัตตะลุงตัวดำตัวตอนนุดงามซ่อนนารายนะเฮ้ยแดงอับเลย
ดำต่อดำต่อ
ดำต่อดำต่อไอ้ดำอัดไปดำอัดไป ตัวดำกัดไอ้แดงจี้ไปแดงจี้ไป อารอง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 ไอ้ดำอัดไป
อาลองแล้ว
อารอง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 ดำตกอารองดำตกอารอง
ต่ออารอง
ดำตกอารองดำตกอารองนะดำตกอารองนะดำตกอารอง
อาต่อ
อาต่อลาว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 
ต่อเลยดำ
อาต่อเลยดำต่อดำต่อดำต่อ
ต่อเลยดำ
ดำต่อที่เลยดำต่อที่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 
ต่อดำต่อดำ
ดำต่อดำเลยดำต่อดำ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 
อาการยินก็ไม่ได้ตัวแดง
จากก็มีอาการในร้าน
ดำต่อดำเลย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 ดำต่อดำ
ดำต่อ
สามต่อเลยสามต่อดำต่อดำดับไอ้ดำทิมไอ้แดงชวนแล้วไอ้แดงอัดแดงอัดแดงก้มแดงอัดแดงจุ๊บอ่ะตัวแดงตือตัวกินมาบ้างนะ
อาลองดำต่ออาลองดำ
สามต่อรองอารองอาสามต่อรองอารองอาสามต่อรองอารองอาดำต่อดำนะ
ต่อดำต่ออาลอง
ราคาดำต่อดำรองอารองนะพี่นะตัวดำนี่ยักก้อไม่ได้นะตัวดำนี่ยักไอ้ตัวแดงนี่ยักก้อไม่ได้นะตัวแดงนี่ยักก้อไม่ได้นะ
เดินกาวะนี่มัน
ตาเปิดเดินกาว่านี่ตัวแดงชอบนะ
โกปีมาตะลุง
เอาละมัดไปว่ามือแดงสายมือดำ
ไอ้ดำอัดดำเก้นได้ต่อไอ้แดงเวียงแล้วบ่าไอ้ดำโก้ไปไอ้ดำโก้ไปดำโก้ไปดำโก้ไปเวียนไปเวียนไปไอ้ดำโก้ไปแดงยกแดงนักนะ
เล็กบอกว่า
ตัวดำบองงูด้านกว้างนี่มีบาดแผลนะตัวดำบองงูด้านกว้างนี่มีบาดแผลนะครับดำต่อนะดำต่อนะ
อาต่อตรงอา
สองอาต่อลานะสองอาต่อสองอาต่อ
สองอานะปลากาดำต่อนะ
ดำต่อสองอานะดำต่อสองอานะเขาไม่เจอตัวแดงนะสมาชิกนะ ราคานี่ไล่มาที่ตัวดำเลยนะราคานี่ไล่มาตัวดำพอเขาจนเลี้ยว่าตัวดำสูงว่ากันนะ ตัวดำกอดตัวดำก้าวกลางนี่แล้วนะ
ดำมันตายกองเรา ดำต่อสองอานะสองรอง
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
สองอาต่อสองอา
ดำต่อรองอานะดำต่อรองอาดำต่อรองอานะ
สองอาต่อสองรอง
ตัวแดงตัวร่องนี่
สองอามีต่อมีรองสองอามีต่อมีรองนะ ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่โนดงามซ่อนอะไรปลายพยัคฆ์หรือว่ามังกรดำนะไอ้ดำไอ้แดงเก้มาละ
สองห้า
ไอ้ดำไอ้แดงรอยเวียแดงเวียงมาแดงเวียงมาแดงอัดไป สามรองละสามรอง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 
มันไม่จบจากโก้จริงเดียว
ตัวแดงนี่ยักก้อไม่ได้นะตัวแดงยักก้อไม่ได้ตัวดำกาดไป
อัดต่อไอ้ดำ
ไอ้ดำกาดไปดำกาดไปไอ้แดงกับปลิ้งมากับก้อนะ
ดำเซ่ต่อรามลง
สี่ต่อรามรองนะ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 
ก็ไป
ไอ้แดงอัดไปไอ้ดำเก้ไอ้แดงติ้มไป
อย่าแห้งกันนี่ตัวแดงนี่นะเรียกว่าอย่าแห้ง
อย่ายักก้อนี่อย่ายักก้อนี่แดงว่าอย่ายักก้อนี่
รามลงนะ สี่ลง
สี่ต่อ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 
ต่อเร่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 ต่อ
ลาวลาวลาว
ไอ้แดงต่อยต่อยลาแดงต่อยต่อยลา
อย่านะ
มันไม่จบจากโก้นะ
ตัวแดงนี่ยักก้อไม่ได้ตัวแดงยักก้อไม่ได้
ต่อรามลง
ไอ้ดำติ้มไป ไอ้ดำอัดไปซื้อก็อัดเวลานะ
ลองเต่อ
สี่ต่อนะสี่ต่อนะสี่ต่อนะดำต่อที่นะดำต่อที่นะ
ยืนเฉย
รถงามส้นอะไรปลายพยัคฆ์นะหรือว่ามังกรดำนะเป็นตัวต่อนะพี่นะ
เป็ดผ่านวัดนะครับมันขายคลอง
ดำต่อที่นะดำต่อที่นะเด็กที่มา
ตัวน้ำมันเต้หมาครับ
บาดแผลอยู่ที่ตัวดำนะเป็นบาดแผลอยู่ที่ตัวดำ
ๆสายมือตัวดำตัวต่อนะ
เกินนะปาดเลย
แล่มากนะ
ราคานี่ดำต่อที่นะถือว่าถือเข้าลานนะจ้องไอ้ได้ไอ้ดำติ้มไป ตัวดำ ตัวดำยกลาตัวดำยกลาตัวดำยกตัวดำยกไอ้ดำยกดำต่อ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 ไปดำต่อไปดำต่อไอ้เด็กเวียงลงมาไอ้เด็กอันลงมาไอ้เด็กจี้มาไอ้ดำเวียงมาไอ้เด็กติ้มไป
นี่ตาดีเขา
ต่อดำต่อเซ่
ราคาดำต่อซิ เวียงกันร้อยนะพี่นะเวียงกันร้อยนะชัดนี้นะเวียงกันร้อยนะ
ดำโนดซ่อนอะไรปลายพยัคฆ์
สี่ต่อนะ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 
ลองเจ๊ลองครับ
สองเจ็ดรองครับสี่ต่อสองเจ็ดรอง
แดงตัวรองกระดุกดางซิ่งพยัคฆ์ก้องโกปีนปัตตาลุง
หัวตื้อหัวตื้อเข้าลานะหัวตื้อหัวตื้อเข้าลานะ
ต่อนะครับสายมือดำขวามือแดงครับ
สี่ต่อนะสี่ต่อนะ
มีต่อมีรอง
สี่มีต่อมีรองลานะสี่มีต่อมีรอง
ต่อรองดำต่อเลย
ตัวดำโนดบาง
ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะ
ตัวรองนี่ดุกดางซิ่งพยัคฆ์
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะดำอัดไปดำอัดไปดำการไป ตัวดำการตัวแดงก็ตั้งข้อไป
ไอ้ก็ไม่
ตัวแดงก็ไอ้ก่อนไอ้ต่อไอ้ต่อไอ้ต่อ
เล็กบอกคนตัวแดงจนด่านี่แหละ
แดงไม่จอบนะ
ไอ้ดำอัดไป
นี่รอมาเก้มั้ง
ยักษ์ก้อนวิ่งเดียวนี่
หัวตัวแดงเต็มไป
กัน เริ่มนิ่งขึ้นเบอร์นะตัวแดงเริ่มนิ่งขึ้นตีตีนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ราคาที่ต่อรองเจ็ดรองนะที่ต่อรองเจ็ดรอง
ดำต่อเซ่
ดำต่อเด้ดำต่อเด้
ดำต่อที่นะดำต่อที่นะดำต่อที่นะ
ไว้
เลย
ทิมเด็กอัดไอ้ดำต่อเด็กต่อเด็กอัดไปเด็กต่อไอ้เด็กทิมไป เทรอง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  อารอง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 
ตัวดำลัง
ราคาดันรองราคาดันรองราคาดันรอง
ผมบอกเลยพี่น้องครับ
ราคาดันรองตัวดำลังมีบาดแผล
เลยอารองเลยอารองเลยอารองเลย
ตัวดำมีรูนะ
ราคาดันรอง
ราคาดันรองลานะราคาดันรองนะราคาดันรองมาดำการเข้าไปดำการเข้าไปดำการเข้าไป ไอแดงตั้งก้ออัดมาลาวตัวแดงตั้งก้อลาวตัวแดงตั้งก้อลาวนะ
ดำโตมาถึง
วัวตรงลานะวัวตรงลานะฮุกต่อนะฮุกต่อนะ
หกรองแล้วหกรองแล้ว
หกรอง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 
ตัวดำได้
ตัวดำนี่มีบาดแผลทีหลังนะตัวดำนี่มีบาดแผลทีหลังนะไอ้ดำอัดไป
ดำต่อจันหกรอง
ตัวดำจุกตัวดำเก้ากลางลาวตัวแดงก็ตั้งก้อตัวแดงก็ตั้งก้อ
ไปดำจุบไป
ไอ้ดำจุกไปตัวแดงก็เก้ไปนะตัวแดงก็เก้ไปนะ ไอ้ดำเดินอัดไปดำเดินอัดไป
หกรองหกรองดำต่อจันหกรอง
ราคาดำต่อเจ็ดหกรองดำต่อเจ็ดหกรองหกต่อลาว ไอ้ดำกาดไปดำกาดไปดำกาดไอ้ดำกาด
หกต่อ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 
ไอ้ดำกาดไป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 
ดำต่อดำต่อ
ไอ้ดำกาดตัวแดงตั้งก้อนะตัวแดงอ้ายดำนักไรดำนักนะไอ้แดงเก้มาไอ้แดงเก้มา หกรองหกรองหกรองเจ็ดร้อยดำกาดดำโก้ไปแดงเวียงแล้วมาไอ้แดงเวียงแดงตีมา
มันวิ่งตุนตะก้นพี่น้อง
หกรองหกรอง
ราคาหกต่อหกต่อหกต่อ หกรองหกรองหกรอง
หกรองหกรองหกรอง
หกมีต่อมีรอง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 นะหกมีต่อมีรองนะจุดนี้นะ
ตัวดำ
ตัวดำนี่บาดแผลอยู่ที่ตัวดำราคาอยู่ที่ตัวดำนะบาดแผลอยู่ที่ตัวดำราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
ฝ่ามือตัวแดงตัว
ไอ้ดำติ้มมาไอ้ดำอัดมาไอ้ดำต่อไอ้เด็กต่อไอ้เด็กต่อโอ้ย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 ไอ้เด็กต่อเด็กอัดไป ว่าเด็กไปตึกโลงไปนะแปดรองเลยแปดรอง
ไม่เชื่อเลยพี่น้อง แปดต่อ
แปดต่อลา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 
แปดรอง
แปดรองนะแปดรอง
จัดเหลืองแล้วแปดรองแล้ว
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ
แปดต่อรองเราแปดต่อรอง
ตัวแดงนี่มันตั้งก่อเวลามันต่อตึงโคลงเบ้นะไปชิ
ดำต่อแปดดำต่อแปด
ดำต่อนะดำต่อนะ
แดงก็แดงตรงกลางไว้นะผมเตือนพี่น้องตลอดแดงด้วยนะแดงตรงกลาง
ราคาโยติดำเลยนะราคาโยติดำเลยนะ
มันบอกแล้วไปได้ก็ได้หนาก็หนาได้
แต่ว่านี่
ราคาเจ็ดครึ่งรองเจ็ดครึ่งรอง
ต่อเจ็ดต่อ
ตัวดำต่อเจ็ดลาวดำต่อเจ็ดลาว
ขึ้นมาราคา
ตัวแดงนี่ก็หอมยักคอไม่ได้เจ็ดเลยมันล็อกไม่เชื่อนะ ราคาดำต่อเจ็ดลาวนะ
ดำต่อเจ็ด
เชื่อนมันล็อกว่าตัวแดงมีอาการแปดเจ็ดที่ เจ็ดที่เปอร์เซ็นต์เลยนะ
หน่อยนะครับ
ราคาขึ้นมาเบียดเบียดเลยนะราคาขึ้นมาเบียดเบียดเลยนะ
กินปูเพ่กินทรายเพ่ตอนนี้
ตัวแดงนี่กินโกลง
ตัวดำตัวต่อโน้น้ำซ่อนอะไรปลายพยัคฆ์ครับหรือว่ามังกรดำกายโก
รอยไปถึงรังไข่นะไปตัวแดงนี่รอยไปถึงรังไข่ไปนะ
เวลาคุมเชียกว่างมองตายชาติ
ตัวแดงตัวร่องกระดุกดางซึ่งพยัคฆ์ก้องโกปีมปัตตลุง
ของไอ้ชิดเลย
ดำต่อเจ็ดนะ
ราคาอยู่ติดตัวดำนะราคาอยู่ติดตัวดำนะ
อยากก่อนได้
ตัวดำคิวแตกนะ
เลี้ยวไปที่ปี
เวลาจนกับปั๊บเดี๋ยวกาวนาทีนะไอ้ดำก้มดำอัดมาแดงเวียงแล้วไป
ตาจน
ไอ้ดำแคว้นอัดไป
เจ็ดต่อเจ็ดต่อ
เจ็ดต่อละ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 
หกต่อหกต่อ
โอ้
หกต่อละหกต่อละหกต่อละดำต่อนะดำต่อนะ
ต่อหกลาตอนนี้ครับ
ราคาโยติดตัวดำนะโนดงามซ้อนนารายปลายพยัคฆ์หรือว่ามังกรดำนะคู่นี้จะเป็นคู่ที่หนึ่งในรายการนะ
ดำต่อหกนะดำต่อหกนะ
มา โตจริงดีจากกู
ดำตกดำตก
ตัวดำตัวต่อโนน้ำซ่อนอะไรปลายพยัคฆ์มังกรดำนะก้องเจไอกาย
ดีไหมวะเลย
ครับ
โกเพชรพันวัดปังเตอร์น้ำมันนะต่อ
จน ดีดีมันพลึกอะไรอ่ะดีมันก้าวปรับจากติดนะมัน
ต้องไอ้ทิศทีมเนี่ยมันย้ายตัวนี้ก็มัน
ขึ้นไปสิบแปดตรงนั้นนะได้อ่าตรงนี้ ตอนนี้หกต่อเราดำต่อหกนะ
ราคาดำตกนะดำตก
ต่อเราต่อเรา หน้าก็ไปดำหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับตัวแดงมันมี
มามาแน่เลยน้อง
ดำต่อไป
ตัวแดงนี่มันเน่ได้มาจริง
ตัวแดง
ไอ้ดำเดินนัดเวลานะ
กว่ามือ
ราคาอยู่ติดตัวดำนะราคาอยู่ติดตัวดำ
ตัวตัวดำนี่
โนดงาม
ได้โอกาส
ว่าถ้า
นะ
ซ่อนนาราย
ได้ต่อ
ดีเลยครับแต่ว่าต้องมันต้องดีตัวยักษ์ก่อน
ปลายพยัคฆ์นับมังกรดำนับราคาอยู่ติดตัวดำนะ
พวกกับเข้านะซ้ายมือตัวดำนะดำต่อถึงนะ
วัวตือวัวตือเข้ากับวัวกับเข้าลานับดำต่ออากลึงนะ
อาคลึงครับดำต่อ ดำต่ออาคลึงครับดำต่ออาคลึงซ้ายมือตัวดำครับไอ้มังกรดำนะครับ
ดำต่ออากลึงนับดำต่ออากลึง
ตัวดำตัวต่อโน่น้ำซ่อนอะไรปลายพยัคฆ์มังกรดำนะ
ผมได้กูเล็กในรายการเลย
อาคลึงครับอาคลึง
อากลึงต่อนะอากลึงต่อนะ
ดำต่อแล้วดำซ้ายมือกับมังกรดำจากกายโกเป็ดปานุวัฒน์ตัวดำในวันที่หนาวแหลกกันหนาต้องตั้งหัว
ดำต่อถึงอาร่องนะ ในรายการมีวัวสิบเอ็ดคู่นะสนามตามวัด
ดำต่ออากลึงนะนะ
ก็ห้องหัวหัวใจจับกันเลยตัวดำ
ปัตลุงนะคู่นี้เป็นคู่ที่หนึ่งในรายการนะเดิมพันกันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะ
เวลาจนกับบ้านไปแล้วนะสิบนาทีผ่านนะสิบนาทีผ่านนะ
อ่ามีกันก่อน เราในบ้านตัวเล็กได้มั้ง
ชื่อด้วย
อ่าดำเลยนะครับ
ตื้อเดินเวลานะตัวแดงตื้อเดินเวลานะ
อาถึงอาลองครับ
ตัวแดงจีว่าคิวไป
ตัวดำมันเต้มากว่านะครับ หัวคิวหัวตาคนก็มันเพ่ครับ
ดำต่อถึงอาร่องนะตอนนี้ครับ
ราคานี่อยู่ที่ตัวดำนะนะดุกดา
เพ่มันเพ่เพ่เพ่ลังลังนกตัวมันสิเพ่ก้าวก้าวอยู่ตรงนั้นเลย
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะโนดน้ำซ้อนนารายปลายพยัคฆ์มังกร
ตัวดำใกล้บางนะตัวดำใกล้มาก
เพ่ตัวแดง
ดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำ
ไม่ใช่นาฬิกา
อายา
เฮ้ยเฮ้ยยักก้อลายักก้อ
ตัวแดงไม่ได้อยากโก้
แม่ไม่แต่ละ
ลายักก้อลา
แต่มันลืมนิ่งขึ้นเปิดตัวแดงผมเลยลืมนิ่งขึ้นเปิดจากโอ้
ราคาลอยห้านะอยู่ดำครับ
อาต่อ
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
เปิดนะครับตัวไหนก็ว่าที่ว่ารุ่งนะครับ
ดำต่อเลย
ตอนนี้ราคาไล่ไปดำเหลาคืนต่อ
ดำต่อนะดำต่อนะ
อ่ามีเรียกร้องเอา
อ่ามีรองอ่ามีรอง
อารองอารอง
อ่ามีรองมั้งนะมีรองอ่ากลึงต่ออารองนะ
อาคลึงครับอาคลึง
นะครับตรงนี้พวกในตัวแดงมันนาได้ตลอดเวลากันแล้วก็ไปได้ตกรอบไม่ได้
ตัวดำนี่บาดแผลกลางโกกลางโกลงเราไปเยอะ
อาคลึงเอามาก้มมาก้มมาอีกก้มมา
ไอแดงโก้ไอแดงวิทย์มาไอแดงอัดไปไอแดงอัดไป
ลองมา
หาในจอบเก้มา
ไอแดงเก้ไปลาวตัวแดงเก้ไปลาว
ไอ้แดงตาได้แล้วนะ
เก้มาแล้วเอา
อ่าถึงร่องเลยดำต่อหกนะร่อง
อารองอารองไอ้ดำจกไปดำจกไป
ทิมไปทิม
อารองจองกันจองกันไอ้เด็กติม
ทิมมาตามเกาหลีเออ
จองกันนะจองกันนะตัวเองติมปลายยอดแมนแมนกันนะ ตัวดำบาดเป้อยู่ที่ตัวดำราคาอยู่ที่ตัวดำนะ
ซ้ายมือตัวดำนะดำต่อหกถึงร่องนะ
เอา
ราคาความเชื่อนี่อยู่ที่ตัวดำนะสมาชิกนะไอ้เด็กติมอ่ะ
ทิมมา ทิมไป
ไอ้ดำกัดส่วนลบไป
อ่าลองเลย
ขวามือตัวแดงตัวร่องนะครับดุกดางสิงห์พยัคฆ์ก้องโกปีมัตลุงนี่เป็นแดงตัวร่อง
อ่ามีรองนะอากลึงต่ออากลึงต่อ ดำต่อนะดำต่ออากลึงรอง
ซ้ายมือตัวดำตัวต่อโนดซ่อนอะไรปลายพยัคฆ์ไอ้มังกรดำก้องเชียเพชรพานุวัฒน์นะครับ
ดำตกดำตก
ต่อ
ดำตกนะดำตกนะ จองกันนะจองกันนะจองกันนะ
ต่อต่อ
หกต่อถึงร่องนะดำต่อหกนะ
ต่อ
ไอ้ดำมันไอ้แดงจี้มา
มาเกี่ยวก็มา
ไอ้แดงติ้มมา ไอ้ดำติ้มไป
ตัวดำให้หนึ่งลังไม่เรียบเลย
บาดแผลอยู่ที่ตัวดำราคาก็อยู่ที่ตัวดำนะพี่ปีซ่ามาจริงนะตัวดำตัวต่อนุชงามซ้อนอะไรปลาพยักหรือว่าบังกรดำนะอยู่ซ้ายมือนะพี่นะตัวแดงตัวรองนับดุกดังซิ่งพยักนับกองโกพิมพัทลุงนะพี่พี่นะ
มวยคนนี้
เฮ้ยจองกันจองกันนะจองกันนะจองกันนะ
ยืนแรงๆนะตัวเองนะ
แต่จะก่อว่ารุ่งตัวไก่ตัวมันนะไม่ใช่ไก่แดงนี่
แล้วก็ดำโต๊กนะ
ราคาอยู่ที่ดำดำตก ดำตกนะดำตก
เสื้อไฟกับเสื้อไฟเสื้อไฟเป็นไม้ที่กับเสื้อไฟครับ ก็แสดงนั่ง
ซ้ายมือตัวดำนะครับโนดมังกรดำนะครับก้องกายโกเพชรพานุวัฒน์เป็นต่อสิบหกนะครับ
ราคาอยู่ที่ตัวดำซ้ายมือนะไม่นะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่กว่า
ครับเอาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเป็นระยะแบบนั้นไม่ได้
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะดำอยู่ซ้ายดำอยู่ซ้ายแดงอยู่กว่านะ
ไม่ได้เป็นระยะไม่ได้ อย่ามีระยะ
ดำอยู่ซ้ายแดงอยู่กว่านะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่กว่านะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่กว่านะไอ้ดำโค้งมัดไปแล้วนะไอ้แดงติ้มอ่ะ
ต่อดำโต๊กนะสมิครับ
<laughs> อย่าเป็นระยะนะอย่าเป็นระยะ
ครับผม กับ อยู่ด้วยร้องอ่ะพี่
เวียนมา
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
หกต่อถึงร่องนะดำต่อหกนะ
เออผมจำบ้านเลขที่ไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวปีก็เออ
อ่าต่อเลยอ่าต่อเลย
ปีอยู่ตรงไหนอ่ะผมก็ไปเอาแต่ปีก็ได้
ต่อเลยตามต่อต่อเลยตรงนี้ดำต่อเลย
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยดำตัวตัว
เฮ้ย
มันมันเออว่าตั้งไว้ติดราคาก็ได้พี่ผมไปเอาติดราคาก็ได้
อาลงอาลงอาลง
ผมตามมันอยู่แล้วกันนะ
อ่าต่อร่องเราอ่าร่องอ่าร่องอ่าร่อง
อาลง
กลับกลับ
หัวผมลวงนะหัวเลยครับ
อาลง
อ่ามีร่องนะมีร่องอ่ามีร่องนะ
อ่าเรียกร้องเลยอ่าเรียกร้อง
จองจองกันลานะจองกบว่ากับเก้าลาฉันนี่กบว่ากับเก้าตื้อว่าตื้อเก้าลา
อ่าถึงต่อร่องนะดำต่อถึงอาร่องนะสมิครับ
ดำต่ออากลึงอาร่องดำต่ออากลึงอาร่องนะ จองกัน จองกันตัวแดงว่าตามอยู่เลยไม่กลัวนี่
ยืนหัวมันมานานแล้ว
ตัวแดงว่าตามอยู่เลยไม่กลัวนะมาจิก
นี่กับใจ
แต่ว่าชู้กันก่อยปูนปูนกัน
ไม่เอานะประเด็นไม่เอานะ
พอได้ไหม
ไอ้เด็กติ้มแดงจุกแดงอัดไปแล้วแดงอัดไปแดงแคว้นเออรับมาวัดโรงลาวรับมาวัดโรงลาว
ราคาอยู่ดังครับ อ่ามีเรียกร้องอ่ามีเรียกร้องอ่ามีเรียกร้อง
อ่ามีร่องนะมีร่องนะ
ก็อยู่ตัวโน้ตตัวดำนะครับ
ตัวแดงเดียวโลกเลย
ตาจนตาจนตัวแดงกินกัด
อ่ารองนะอยู่ดำมารองนะครับ
ตาจนตัวแดงกินกัดตำนี้อันตัวดำกินกัด
โอ้ยจบแสดงอยู่เลยเนาะ
จองกันลานะจองกันละอย่า
ท่านจะสั้นไปไหมนะ
ว่ามือแดงนะขวามือดำนะขวามือแดง
อย่าง้างเร่งอย่าง้างเร่งด้วยวะ
ขวามือไปแดงนะขวามือไปแดงซ้ายมือไปดำ
จองกันนะจองกันนะ
ตัวแดงนี่ดุกดัง
ไม่ต้องกินหมักนะมาจริง
ยักษ์นะครับ
ไอ้แดงยกไปนะดำคม
ก็ปี
ดำต่อถึงห้ารองครับ
สอนนารายณ์พรายพยัคฆ์
แดงตัวคืองารอง
ต่อ
ดำต่อถึงห้ารองครับ
ไอ้ไอ้รามาจริงวันเดี๋ยวมันนี่นะมันเป็นรองเบิ้ลรามรอยมันก็อย่างนะ
หนึ่งห้ารอบ
ราคาดำต่อถึงห้ารองนะซ้ายมือตัวดำครับ
วันเดี๋ยวมันนี่เปรามาจริงก็เบิ้ลอร่อยเบิ้ลเบิ้ลรอยกับมันเป
รอนนาลายปลายพยัคฆ์มังกรดำก้องเจียกายโกเพชรปานุวัฒน์
ต่อ
ราคาอยู่ที่ตัวดำนับดุราคาอยู่ที่ตัวดำนะพี่พี่สมาชิกนะราคาอยู่ที่โนดงามเพราะราคาอยู่ที่โนดงามซ่อนอะไรพรายพยัคฆ์หรือว่ามังกรดำนับอยู่ซ้ายมือตัวต่อ ตัวแดงตัวรองดุกด่างซิ่งพยัคฆ์นับกองโกพิมปัตตลุงนับ
ดำต่อถึงห้ารองนะครับ
หนึ่งกับมากหนึ่ง
คู่นี้เป็นหัวคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับกองสนามสามิลัมพัทลุงนะครับ
กูนี้จะเป็นวัวกูที่หนึ่งในรายการนับ
ในรายการวัว
เวลาจนกับป้านไปแล้วสิบ
ขวามือแดง
คู่นะครับ
หกนาทีผ่านนับสิบหกนาทีผ่านนะพี่นะ
คู่นี้ก็เป็นคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเดิมพันหนึ่งแสนเงินนะ
หน้าที่
เวลาชนผ่านไปแล้วสิบหกนาที
ถือว่าถือเข้าลานะพี่นะจัดนี้ถือว่าถือเข้าลานะ
ขวามือเป็นแดงนะครับ
จองไอ้ดำทิมมา
แก่งานป่าลาที่
อ่าต่อนะต่อนะดำต่อนะ ยืนจองนะกลุ่มหัวกลุ่มเข้าถือหัวถือเข้านะ
ซ้ายมือตัวดำนะครับ
ดำอยู่
ราคา
สายนะดำอยู่สายแดงอยู่กว่า
ต่อถึงห้ารองนะตัวนี้ครับ
อ่าถึงถึง
อากลึงต่อนะกลึงต่อ อ่ามีรองอากลึงต่ออารอง
อ่าลองเลย
จองกัน
เอาแข่งกัน
ตัวดำต้องจองตัวมันดีนะอย่าไปวัดมัน
จองกัน
แข่งมา
จองกันนะจองกันนะ
แข่งมา ไม่นะไม่นะไม่นะ
ถือว่าถือเข้ากินเล็กน้อยตัวดำ
อ่าถึงต่อ ต่อ
ดำต่อถึงห้ารองนะ
จ้างจบแสดงนะ
ดำต่อกลึงห้ารองนะดำต่อกลึงห้ารอง
ก็ว่ามันระยะอยู่ปันนี้ยังจบแสดง เราว่าจะว่างานมันอันตราย
บาดแผลอยู่ที่ตัวดำนะราคาก็อยู่ที่ตัวดำนะพี่นะ
ก็เรียบร้อยลูกเต็มเลยบางเลย
ดำบัดไป
อย่างนี้มันยังนึกได้
อ่าต่อดำต่อนะดำต่อ
ดำต่อนะดำต่อนะดำต่อ
ต่อต่อ เล่นมาแล้วตัวดำน่ะเล็กบอกก่อนเจ็บ ระตุ้มระบุ้มนะ
นี่ตัวดำนะตัวดำนี่มีบาดแผลที่
ไม่ใช่อย่างเล่นแต่
ดำต่อนะ
หน้าก้าตรงนั้นกันนะพี่พี่สมาชิกนะ
อย่านะอย่าอย่าอย่าตัวล้างนายลูกเบา
ซ้ายมือตัวดำครับ ขวามือตัวแดงครับ ตัวแดงตัวรองนี่ดุกดังซิ่งพยัคฆ์ก้องโกปีมาตะลุง
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะ จองกันตัวดำกินรับไปเล็กน้อย
ต่อ
ดำต่อเซ่รองครับ
นะ อ่าต่อสี่รองอ่าต่อสี่รองดำต่อนะ
เฮ้ย
เฮ้ยดำต้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต้อยแบบนั้นเลยครับ
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าตัวกัน
อย่าต้อยแบบนั้นเลยไอแดงอัดไปไอแดงอัดไป
เฮ้ย
มาหน้า
เดี๋ยวถึงว่า เดี๋ยวถึงใกล้เลยเลย
ตัวดำว่าเล็กตัวดำว่าเล็กขึ้นปวดร้อนมาแล้ว
เดี๋ยวถึงใกล้นี่
ต่อ
ไอ้แดงเฮ้ยไอ้แดงต้อยไอ้แดงต้อยอยากก่อนต้อยเป็นด้วยเลยนะตัวแดงนะ
ต่อ
อ่าต่อต่อที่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 ต่อดำต่อที่ดำต่อที่
ไอ้แดงนิดไม่ดี
ไอ้แดงเฮ้ยถ้าตัวดำไม่จนนี่ตัวแดง
เออดำต้องยกเนี่ยอย่าไป
ไม่ติด วาบลื้อแล้วนะ
ตามต่อตามต่อตามต่อ
ราคาอะไรไปดำต่อดำยืนจ้องกันนะยืนจ้องกัน
ต่อด
สามรองเซ่ต่อสามรองดำต่อเซ่
ไอ้แดงติ้มไป
ำดำรองแล้ว
สองเจ็ดรองนะรองเจ็ดรองรองเจ็ดรอง
รองเจ็ดรอง
เซ่ต่อเซ่ต่อดำ
สี่ต่อนะสี่ต่อนะสี่ต่อนะ
อยู่แหละ ตามถึงไปต้อง
สายมือตัวดำนะเป็นต่อสิบเซ่โดน
สี่ต่อนะสี่ต่อนะสี่ต่อนะดำต่อนะ ตัวดำตัวดำตัวต่อนุดงามปลายนุดงามซ่อนนารายปลายพยัคฆ์หรือว่ามังกรดำนับอยู่สายมือเป็นตัวต่อนับของ กายโกเป็ดพานุวัฒน์นับ
เต็มเต็มยกยก
ไอ้ดำแควกไอ้แดงกาบเรือ สามต่อลาวสามต่อลาวตัวแดงตัวรอดุกดังซิ่งพยัคฆ์ของโกพิมพ์ปัตตลุงนะพี่พี่นะ
แล้วนี่มีหัวใจนะครับเนี่ยหนาหุ่นเล็กหนาเข้าหนาอ้วนกัน
ราคาสามไอ้ดำเต็มไปเฮ้ย
ตัวดำเต็มเต็มหัวไปเลยนะ
ไอ้แดงต้อยไอ้แดงต้อย
ดำต่อดำ
สามต่อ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 ดำต่อสามดำต่อสาม
รองอาต่อรองอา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 
รองอาต่อเลยรองอาต่อเลยตัวแดงเลยว่าต่อยลังกันนะ
สองอานะ
สองอาต่อเลยนะสองอาต่อเลยดำต่อนะ
ดำอย่าง
ว่าดำจนไม่ปะตะไม่บุกต่ออะไรเลยนะ
ไปอันมันนี้มันเอาเราไอ้แดงนี่
สองอาต่อสองรองสองอาต่อรองรองนะ ไอ้ดำเต็มไป
สองอาต่อสอง
สองอาต่อสองรองสองอาต่อสองรองสองต่อลาวสองต่อสองต่อสองต่อไอ้แดงอัดมาแล้วตัวแดงก้มมาแล้ว ไอ้ดำติม ตัวดำนี่มันเข้ายาวนะติมนะว่านี่ตัวดำตึงก่อนนะตัวดำเข้ายาวนะแดงต้อยลาแดงต้อยลา จองกัน ไอ้ดำแควกไป
ดำจนเป็น
ไอ้แดงต้อยนะแดงต้อยนะแดงต้อยนะเลยว่าตัวดำจนไม่ปะตาไอ้แล้วนะตัวดำว่าตาจนปะตามันต่อดีนะ ไอ้ดำว่าจนเดินติมว่าไอ้แดงติมแล้วไป
สอง
ไอ้ดำอัด
วัดหน้า
วัดตรงลาววัดตรงลาวตื้อวัดตรงเก้าลาวนะ
สองอาลองแล้วนะสองอาลอง
รองอารองลานะรองอารองลานะรองอารองลาไอ้แดงติมแล้วไปมั่งไอ้ดำจีนะว่าไป ตัวดำนี่ก็มันตึงก่อนนะพี่นะตัวดำนี่ก็มันตึงก่อนนะ
รองนะดำต่อดำนะ
ดำต่อรองอารอง
ดำต่อดำรองอารองดำต่อดำรองอารองไอ้ดำจีนะว่า
สายมือตัวดำนะกว้าง
ไอ้ดำติมไปแดงส่วนแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวแดงเหรียญ
ไอ้แดงติมไปเฮ้ย
เฮ้ย รองรองรอง
สองอารองสามรองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามรองสามรองสามรอง
สี่รอง
สี่รองสี่รองสี่รอง
สามตัวรองนะตรงนี้นะ
แต่ยืนอยากก่อนี่ตัวแดงไม่จอบนะต้องจวนจนนะ
รองรองรอง
สี่รองเลยสี่รองสี่รองสี่รองราคาดันรองมาแล้วราคาดันรองไอ้แดงอันไปแดงก้มไอ้แดงติ้มมา
เฮ้ยลอง
เฮ้ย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 ดำแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่รองนะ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 สี่รอง
เฮ้ยลอง
สองเก้าต่อห้าต่อห้าต่อ
ต่อลองต่อ
ห้าต่อนะไอ้ดำเต็ม
ต่อต่อต่อ
เฮ้ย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 ไอ้ดำต่อยเต็มมาเท่ต่อละเท่ต่อละ ราคาดำต่อนะดำต่อ
ต่อเซ่ร่องนะดำต่อนะเซ่ร่องนะ
พอยืนยักยืนยักก้อนนี่ตัวเองมันไม่เติมนะมันปลำแต่ยืดนะ
ลองเก้า
ตัวแดงมันอยากก่อไม่เป็นนะตัวแดงมันอยากก่อไม่ได้นะตัวแดงอยากก่อไม่ได้นะสบายนะ
ร่องนะ
เซ่ลองเซ่มีเดี๋ยวลอง
ราคาสี่รองสองเก้าต่อนะ
เก้าต่อเซ่ร่องเอาดำต่อสองเก้าเซ่ร่องนะ
ช็อตนี้ได้ตาได้ตาดีได้ตาได้เที่ยเลยเลยตาดีได้ตาได้เที่ยได้ดำต้อยต้อยมาหน้ามาหน้าต้อยหลัง
ตัวดำ
ตัวดำรอรอลุบลุบนะไอ้ดำเต็มไป ไอ้ดำปางไอ้แดงเกียร์แล้วมา ราคาสองเก้าต่อนะสองเก้าต่อนะ
ลองเก้า ดำต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงจี้ไอ้แดงอัดแดงปากก็ไอ้ดำวิทไป สี่รอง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 
ลองแล้วเซ่ลอง
เวลาจนกับป้าเลยยี่สิบสองนาทีบ้านนะเฮ้ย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 
ได้ได้ได้
ตัวแดงเดินหน้าไม่เป็นตัวแดงว่านุ้ยมีแต่เกียร์ต่อยหลังนะ
เก้าเซ่ร่องนะ
พออยากก่อนนานๆนี่นุ้ยปรึ้งด้วยนะตัวเดิน
สายมือตัวดำนะโนดมังกรดำ
สองเก้ารองสองเก้ารอง
ตัวแดงดุกดังซึ่งพยักป้องโบกิม
ราคาโยติตัวดำนะราคาโยติดำตัวดำตัวต่อนุดงามซ่อนอะไรปลายพยักมังกรดำกายโกเป็ดปานุกายโกเป็ดปานุวัฒน์นับเป็นตัวต่อครับส่วนตัวแดงตัวรองนับดุกดางซิ่งพยักนับหรือว่าโกพิมปัตตลุกไอ้ดำติมไป
เซ่ต่อเซ่ต่อดำต่อเซ่
สี่ต่อละดำตัวเร่ดำตัวเร่
จนจนแรกปีเลี้ยงจนแรกปีเลี้ยง
ต่อสองจัดนะดำต่อสองจัด
ลองเจ็ดต่อ
ดำต่อร่องเจ็ดละดำต่อร่องเจ็ดดำต่อสาม
ดำต่อลองเจ็ด
กรรมการเป่ารังเจ็ดร่องไว้สามต่อแล้วไอ้ดำตีไอ้แดงต่อไอ้แดงต่อไอ้แดงต่อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แดงก็ยังมีโอกาสนะ
ตาตัวดำมาหน้าตัวแดงมันจนนะแต่ถ้าอยากก่อนตัวแดงว่านุยไม่เอานุยไม่จบ
ลองแล้วนะสองจัดลอง
ลองเจ็ดลองลองเจ็ด
สี่ต่อร่องเจ็ดร่องสี่ต่อร่องเจ็ดร่อง
สองจัดลองนะดำต่อเซ่นะสอง
ไอ้ดำติ้มไป
มือแดงซ้ายมือดำครับ มือแดงซ้ายมือดำ
อยากก่อนี่ตัวแดงไม่ก่อจอบนะถ้าไม่อยากก่อตัวแดงไม่ก่อจอบนะสี่ต่อนะสี่ต่อนะ
ดำนะเซ่ต่อสองจัดลองนะ
เซ่สองเจ็ดลอง
เวลาจนบ้านยี่สิบสี่นาทีบ้านนะยี่สิบสี่นาทีบ้านนะ
ยี่สิบสี่นาที เอาเอาละ
เฮ้ยไอ้ดำตัวตัวแดงมาหน้าบ้างนะตัวแดงมาหน้าบ้างนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้แดงไอ้ดำหลักติ้มไปแล้วไอ้แดงติ้มอ่ะ
ลองเซ่ลองเซ่ลอง
โอมเปียงหน้าโมซาลูกู
เซ่มีรองเซ่มีรอง สองเก้าลงแล้วสองเก้าลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สัปดาห์ยืนลังนะบอกว่า
ตัวแดงตามมาหน้านี่มีทิศหนาเลยฮะต่อเราฮะต่อเราดำต่อ
ต่อมาต่อเราดำต่อเราดำต่อมา
ดำต่อเรา ตัวดำตัวแดงนี่ถ้ามันมาหน้านี่มีทิศหนา
กรรมการ
ได้รอยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้มันไม่เดินหน้านี่ทำไมจริง
ไอ้แดงอะไรข้างข้างเดียวนะมีก็ เฮ้ยไอ้แดงเดียวยืนทักเดียว
ไปรออะไรอยู่
เฮ้ยต่อเราดำต่อ
จีต่อเราเฮ้ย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 ดำต้อย
เฮ้ย
เฮ้ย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  ยืนไม้ไม้นะยืนไม้ไม้นะ
ยืน
กรรมการเป่าสองไม้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดำลักต่อไปไอ้แดงอะไรไป ไอ้ดำก้มไอ้ดำอัดไปไอ้ดำอัดไป
ต่อดิต่อดิต่อ
เตะต่อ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 
ดำต่อ
ไอ้แดงเดินแดงเดินแดงเดินตามต่อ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 
ดำดำต่อต่อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงวัดรุ่งไอ้แดงวัดรุ่ง ตัวแดงมีอาการตัวแดงวัดรุ่งนะตัวแดงมีอาการนะ กรรมการเป่าตั้งเจ็ดร่องไม้ แดงเดินแดงเดินแดงวิ่งร่องต่อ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 
ปันลอยต่อปันลอย
ดำต่อร่องดำต่อร่องไอ้ดำติ้มไอ้แดงติ้มตัวแล้วป่ะ
ราคาอยู่ดำนะราคาลึกเลยทีนี้
ราคาดำต่อค่อนข้างจะลึกนะเปิดปนารองนะเปิดปนารองเปิดปนารองเปิดปนารอง
ปันลอยร่องเราดำต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่องนะ
สองต่อร่องต่อร่องต่อร่องต่อนะร่องต่อนะเปิดปนารองนะ
เบิ้ลปนาต่อปันลอยร่องแล้วนะปันลอยร่องนะ
เปิดปนาก็มีต่อปันรอยร่องเปิดปนาต่อปันรอยร่องนะ
ดำต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่องนะสวัสดีครับ
ดำต่อเปิดปนาปันรอยร่องไอ้แดงต้อยแดงต้อย
ตัวแดงบอกอาการแล้วนะ
ดำต่อเปิดปนาดำต่อเปิดปนาดำต่อเปิดปนา
ดำต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่อง
ดำต่อเปิดปนาปันรอยร่องนะดำต่อเปิดปนาปันรอยร่องนะ
เบิ้ลปนามีร่องแล้วนะเบิ้ลปนามีร่อง
เบิร์นปนามีร่องบ้างนะเบิร์นปนามีร่องบ้างนะสองต่อเบิร์นปนาร่องนะ
ตัวดำมันตายกลองนะตัวดำตัวต่อโน่นน้ำซ่อนนาได้ปลายพยักครับหรือว่ามังกรดำของกาโก้จัดการ
เบิร์นปนาร่องนะเบิร์นปนาร่องนะ อันตายกองนี้เป็นตัวดำนะนวดงามซ้อนนารายปลายประยักหรือว่ามังกรดำนะ
ต่อซ่องเบิ้ลปนาร่องแล้วนะ
ไอ้ดำเกียร์ไปตัวแดงก็ต้อยต้อยลานะ เวลาจนกาป้าไปแล้วนะยี่สิบหกนาทีพันนะ
ไอ้ดำต้องเบิร์นหน้านี้มันมานานเลยแต่เดี๋ยวมัน กรรมการต่อรองไม้
กรรมการเป่าซ่องไม้นะตัวแดงยี่ ตัวแดงกันแหละปีเลี้ยงเรา
ซ้ายแอนกว้านซ้ายกว่าเฮ้ย
ไอ้แดงว่าไปไหนดีวะกู
หลักลุมมันนะ
ไอ้แดงว่าไปไหนดีวะกู
ไอ้แดงคิด
แดงเดิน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 
เอา
อ้าวไอ้ดำไปยุ่งมือเวลาตัวดำไปยุ่งมือเวลา ตัวดำไปยุ่งมือเวลานะตัวดำไปยุ่งมือเวลา
นะ
ไอ้แดงก้มอัดมาลาตัวแดงอัดมาลา
ลอย
ปันรอยร่องนะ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 
ร่องลาไปลอยร่อง
ปันรอยร่องนะจ้องกะลานะจ้องกะลานะตัวแดงนี่ไป จังหวะยืนจากก่อตัวดำดีว่านะจุดนี้นะตัวดำดีว่านะเบิ้ลปนาต่อนะปันรอยร่องนะ
ต่อเบิ้ลปนานะปันลอยร่องนะ
ดำต่อเบิ้ลปนาปันรอยร่องนะแดงต้อยลาวแดงยืนเล่ลาวแดงเดินแดงเดินแดงวิ่งแดงวิ่งตัวดำไปยุ่งมือไปลาว
ปันลอยต่อปันลอยปันลอย
ปันรอยต่อเลยปันรอยต่อปันรอยต่อปันรอยต่อเอ้ยแดงกัดไอ้แดงต่อไอ้แดงต่อไอ้แดงต่อหัวตรงลาวหัวตรงลาวเฮ้ย
ไอ้แดงนี่ ไปอยู่แล้วนี่
ไ
อ้ดำไปยุ่งมือไว้นะไอ้แดงมันไปอยู่แล้วไอ้ดำไปยุ่งมือไว้นะ
ต่อรองลาบอลลอยต่อรองบอลลอยต่อรอง
เบิร์นปนาต่อเบิร์นปนาต่อ
เบิร์นปนาต่อบอลลอยรอง
แดงต่อแป้งนะแดงต่อแป้งนะแดงต้อยต้อยลาแดงต้อยต้อยลา
ไปไม่ไป พันลอยรองลา
ราคาปันรอยร่องลานะปันรอยร่องลาดำต่อเบิร์นปนาปันรอยร่อง
ไปแล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้ดำต้องจำ
แต่มันเดินมาหน้าไม่เป็นอะไรตัวเอง
ไอ้ได้ไปละลานะประมาณถึงแดงไปลานะ
มันแต่ยกยกมั่งมาด้วยนะ
ยืนอยากก่อนนะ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 
เบาสองไม้
กรรมการเป่าซ่องไม้แล้วนะกรรมการเป่าซ่องไม้แล้วนะ ไอ้แดงต้อยต้อยลานะไอ้แดงต้อยต้อยลาที่มันตัวน้ำตื้อไม้ก้าวไปไอ้ดำติ้มไป
ดำขึ้นไป
ดำต่อเบิ้ล
ดำต่อเบิ้ลปนาปันรอยร่องดำต่อเบิ้ลปนาปันรอยร่องนะ แดงวิ่ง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  ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้มาเดียวเอ้าดำเอกกันดำเอกกัน
ดำ
ดำรอจูมือนะดำรอจูมือดำรอจูมือนะ โนดซ่อนนารายปลายพยักนับ หัวต่อนะพี่นะหัวต่อนะโนดซ่อนนารายปลายพยักนับ
กายโกเป็นปนวัดนับตัวโน้ต
กองเจไอกายโกเป็ดปานุวัฒนับ
ได้ไม้เดียว
ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ
ไปบ้านแล้ว
ดำชนะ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  โนดซ่อนนารายปลายพยักนับหรือว่ามังกรดำกองเจไอกายโกเป็ดปานุวัฒเป็ดปานุวัฒนับเป็นควายชนะนับเป็นควายชนะนับจ่ายเวลาไปยี่สิบเก้านาทีนะพี่นะชิงเงินเดิมพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทไปครองนับรอว่ากูต่อไปกูที่ซ่องในรายการเลยนับรอว่ากูต่อไปกูที่ซ่องในรายการเลยนะพี่นะ